ฝนตกนี่แหละทำดีนัก สวัสดีค่ะ ป้าเดือนมาเฮ็ดคลิปฝนตกแล้วเด้อค่ะเด้อ มาให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำ ว่าหั้นฟ้าแหล่ๆ ฝนยังบ่ทันตก วันนี้ฝนตกแล้ว เบิ่งพี่น้อง ฟ้าแลบแป๊บๆ อยู่ เทิงย้านฟ้า เทิงเฮ็ดคลิป ฝนตกแฮง ป้าเดือนสิเฮ็ดเบิ่งฝนให้ ฝนตกพี่น้อง ฝนตก เบิ่งน้ำ แต่ว่าตกบ่แฮงปานใดดอก ตกมานั่น แต่ว่าฟ้าแฮงแฮง ฟ้าฮ้องอยู่ตึมต่ำตึมต่ำอยู่ นั่นน่ะ แสงฟ้านี่เป็นตาย้านตาย้านพี่น้องนะ ป้าเดือนก็สิเฮ็ดคลิปบ่โดนดอก เพราะย้านฟ้าฮ้อง อันนี้ต้นคูนขาวกำลังงาม ต้นคูนขาวกำลังงาม เบิ่งต้นอันนั้น ป้าเดือนไปตอนแล้วพี่น้อง ใบมันนั่น ใบมันเหี่ยวซื่อๆ แต่ว่าต้นมันบ่ทันตาย ป้าเดือนก็เลยตอน ป้าเดือนสิตอนให้มันเป็นนั่นสองต้น ให้ต้นกกกับต้นนั่นมันเป็นเนาะค่ะเนาะ ถอยกูดก่อนพี่น้อง นี่ย้านฟ้า มันย้านฟ้า ฝนตก ฟ้ามืด ป้าเดือนให้เบิ่งอะโวคาโดต้นนี้ พอเขาได้ซัดแล้วเขาใหญ่ไวไวพี่น้องนะ เนี่ยอะโวคาโดเบิ่งฝนตกขังเลย ใหญ่ไวพี่น้องว่าตั้งแต่เขาได้โผล่ออกจากดินแล้วเบิ่งเขาซัดจากๆ เลยพุ้นน่ะ ต้นใหญ่แล้วพุ้นน่ะของป้าเดือน ถ่ายยามมื้อคืนให้เห็นเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สิถ่ายให้เบิ่ง อันนี้กำลังสิเกิดฮาก อันนี้ก็ถ่าย โอ้ย น้ำท่วมปอดๆ เลย อันนี้โผล่ได้หลายแล้วพี่น้อง อันนี้โผล่หลายแล้ว อันนี้ก็กำลังโผล่ อันนี้กำลังโผล่ นี่พอปิ่มๆ นี่หน่อเขากำลังโผล่ขึ้นมา อันนั้นน้ำท่วม น้ำท่วมปอดๆ เลย เดี๋ยวฝนตกเซาจั่งค่อยสิไปเคลียร์น้ำออก เคลียร์น้ำออก ฟ้าฮ้องพี่น้องเอ้ย ย้านฟ้า เอาเท่านี้ก่อนเด้อ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณหลายๆ ป้าเดือนย้านฟ้า ป้าเดือนสิเซาถ่ายเท่านี้ ให้พี่น้องเฮาเบิ่งเท่านี้ก่อน สวัสดีค่ะ